มาอีกแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาทำแกงขั้วตับหมูใส่หน่อไม้ดองกันนะคะขั้วตับมันก็คือเป็นเนื้อที่อยู่ติดกับตับนะคะเขาเรียกขั้วตับค่ะมันจะกินกรึบกรึบมันอร่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำมันแล้วเอาพริกแกงลงไปผัดเลยค่ะผัดให้หอมเลยค่ะแล้วก็ใส่หมูของเราลงไปนะคะใส่หมูของเราลงไปผัดค่ะพอผัดได้สักหน่อยนึงก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะตามรูปเลยค่ะพี่น้องตามภาพเลยค่ะ พอเราใส่หน่อไม้ดองลงไปแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะคะพี่น้อง พอมันเข้ากันดีเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะเพราะว่าเราทำแกงนะคะแกงต้องมีน้ำค่ะถ้าผัดเผ็ดจะไม่มีน้ำค่ะอันนี้คือแกงหมูค่ะพี่น้องพอเติมน้ำลงไปก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะและแต่ว่าบ้านไหนชอบกินแบบไหนก็ปรุงเอานะพี่น้องนะชอบกินรสไหนก็ชิมเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอเราปรุงรสเสร็จนะคะพี่น้องเราก็คนคนไปค่ะพี่น้องพอคนไปก็ปล่อยไว้ให้มันสุกค่ะพี่น้องปล่อยให้หมูสุกหน่อไม้ดองสุกค่ะ ตามภาพเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะพริกแกงที่เราใช้แกงเนี่ยเราก็ตำเองนะพี่น้องเราตำเองเราบดเองค่ะเราไม่ได้ซื้อค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็สุกแล้วค่ะพอสุกเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะพอเราใส่ใบกะเพราแล้วก็คนๆก็เป็นอันว่ากินได้ค่ะพี่น้องปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องกินได้แล้วค่ะขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทาน